ครับอาทิตย์ที่ 16 มกราคมนะครับ 2565 ขอต้อนรับ Yamaha PSR S 710 นะครับ <coughs> สภาพก็ 90% เลยครับ สวยงามนะครับผม นะ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ก็ ถือว่าสภาพสวย นะครับ นี่ครับ 710 นะครับ ตัวนี้นะฮะทำพิเศษมานะครับ ให้ลงแซมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงแซมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมา test กันดูนะฮะ จะใช้สเปคของ 750 นะครับ เอาแซมของ 750 มาลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงปี่เสียงขลุ่ยเสียงแซกหมอลำนะครับ เสียง YC แล้วก็เสียงพวก แซมต่างๆเลยนะฮะเอฟเฟกนะฮะ ก็จะใส่ลงไปให้นะครับ นะฮะสามารถเล่นได้ครับ ลงเล่นแซมได้นะครับ แต่ปกติแล้ว 710 มันเล่นแซมไม่ได้นะฮะ อันนี้เรา ทำพิเศษมานะครับ ให้มันลงแซมได้นะครับผม แล้วก็กองแซมด้วยนะครับ ใส่จังหวะไทยครบเลยครับ สนใจ S710 นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เครื่องนี้ กิ้งก้างมาเลยครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ 065-112-5849 นะครับ พร้อมนำส่งนะครับ Yamaha PSR S710 นะครับ ก็จะมีกระเป๋า Yamaha ไปด้วยนะฮะ ให้ไปด้วยเลยนะครับ เสียงแซมจังหวะนะครับ ครบเลยนะครับผม อันนี้เป็น S 700 นะครับ รอผู้ที่อยากจะเอาไปคว้าไปชิมนะฮะ ครับ สำหรับคนที่มีงบน้อยนะฮะ หรืองบพอประมาณนะครับ อยากได้คีย์บอร์ดที่เล่น sampling ได้เสียงดีๆ อย่างตัวนี้นะครับ นะ กิ้งก้างมาเลยครับ สเปคเทียบกับ 750 เท่ากันเลยนะฮะ ลงแซมได้เลยนะครับตัวนี้ นะฮะ ครับ ขอบคุณครับ